สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยจะมารีวิวสี่ประตูตัวเตี้ยแต่งเต็มนะคะ สีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้สีบรอนซ์สวยมากเป็นสีโทนสว่างนะคะ ไม่ขาวนะคะ ออกบอลๆสวยมากเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะสี่ประตูเตี้ยนะคะ ตัวนี้ก็คือจากเดิมจะเป็นสีเทาๆนะ กระจังหน้าตัวนี้เปลี่ยนให้เป็นสีดำแดงตัดกันสวยงามมาก แล้วก็เพิ่มเติมเป็นโลโก้ไททันสปอร์ตนะคะ คือมันรับกันหมดเลยทั้งสีรถทั้งกระจังหน้านะคะ คือแล้วก็ตัวอักษรคือมันรับกันมากสีแบบเข้ากันมาก แล้วก็ตัวนี้ปกติจะเป็นโครเมียมนะคะ เป็นครอบให้ครอบตัวสีเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ เป็นชุดแต่งนะคะ S Sporty นะคะ ชุดแต่งตัวนี้ สวยอยู่แล้ว แล้วเข้ามาเข้ากับรถของ ไททันสี่ประตูเตี้ยนะคะ คือเข้ากันมากสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ นี่ล้อแม็กนะคะ นี่สวยมากนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นครอบเบรกสีแดงนะคะ ครอบเบรกเราเลือกได้นะคะน็อตก็เลือกได้ว่าเอาสีไหน อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดง เป็นสีน้ำเงินก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเลยนะ ตัวนี้แม็กสวยมาก เป็นแบบเข้าเข้ากันไปหมดเลยกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็มาด้านข้างนะคะ ด้านล่างก่อนเลยนะคะ ก็จะมีเป็นสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตของ S Sporty ให้รอบคันนะคะ และกระจกนะคะ ตัวนี้เป็นที่ครอบนะคะ ครอบกระจกนะคะ สีดำตัดด้วยเส้นสีแดง ดูสปอร์ตมาก คือมันแบบมันไม่ดำมืดไปหมดอะมันมีสีแดงตัดกันมา มันแบบ มันสวยนะคะ แล้วก็เป็นเบ้ามือนะคะ เบ้ามือสีดำ นะคะ เป็นไททันนะคะ แล้วก็เป็นคิ้วกันศาสตร์นะคะ ตัวนี้ คิ้วกันศาสตร์ติดให้สี่ชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในกันนิดนึงนะ อ่า ภายในนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนจอด้วยนะคะ ปกติมันจะเป็นแค่วิทยุธรรมดา เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ธรรมดาเลยนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นจอ Android นะคะ จอ Android คือทำงานเหมือนมือถือ Android เลยนะคะ ปล่อย hotspot จากมือถือเราเข้าไปที่จอคือแบบครบ คือใช้งานสะดวกมาก แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถแถมให้นะคะ และ ยังไม่พอนะคะ เบาะหนังค่ะ จากตัวนี้ปกติแล้วเขาจะเป็นเบาะผ้านะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังคือแบบ สวยมาก เบาะหนังคือเป็นหนังที่หนังดี นะคะ อ่าสวยมากนะคะ คือดูแลรักษาง่ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเป็นแก๊ปหลังคานะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งให้นะคะ กับชุดแต่งรับกับชุดแต่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อกระบะ liner นะคะ ตัวนี้ ติดตั้งให้ไปเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ อาจจะ นี่ ชุดแต่งนะคะ จากปกติตัวนี้จะไม่มีอะไร ไม่มีที่เหยียบขึ้นด้วย คือติดชุดแต่งเข้าไปแล้วคือสวยมากนะคะ สวยงามมาก ดูแบบซิ่งสายซิ่งนะคะ สายซิ่งที่แท้ทรูนะคะ ตัวนี้อ่าสำหรับโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นสี่ประตูเตี้ยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ดาวเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ จบเลยนะคะ ก็คือไม่มีเก็บเพิ่มแถมค่าจดทะเบียนปกติจะมีเก็บค่าจดนะ อันนี้ไม่ไม่เก็บเลย คือแถมไปเลยนะคะ สามหมื่นเก้าพัน เก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อน เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะคะ คือได้แบบนี้ไปเลย ได้ทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ สวยมากและด้านบนนะลืมลืมนิดนึงเสาอากาศนะคะ เปลี่ยนเป็นเสาอากาศให้คือสวยมากนะคะ อ่าอย่างงั้นยุ้ยฝากขอฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าทักเข้ามาที่เพจนี้หรือว่าโทรหายุ้ยโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก สี่ เก้า เก้า หก ฝากโปรโมชั่นและรถสวยๆแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ยุ้ยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ